มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือคว้าแชมป์การแข่งขันหุ่นยนต์ สสท.นะคะชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2557 ขณะที่ทีมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครคว้าแชมป์ประเภทหุ่นยนต์สนุกเกอร์ค่ะพลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเป็นประธานปิดการแข่งขันหุ่นยนต์ สสท.ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2557 ซึ่งปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ การแข่งขันหุ่นยนต์ สสท.ชิงแชมป์ประเทศไทยระดับอุดมศึกษา หุ่นยนต์อุ่นไอรัก โดยทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ การแข่งขันหุ่นยนต์สนุกเกอร์ทีมที่ชนะเลิศได้แก่ ทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร การแข่งขันหุ่นยนต์ สสท.ยุวชนกับหุ่นยนต์กู้ภัย ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจากโรงเรียนบ้านบางประม้า สูงสุมานพดุงวิทย์ หุ่นยนต์พาเหรดทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมจากโรงเรียนสายปัญญาลังสิตและหุ่นยนต์เต้นระบำทีมชนะเลิศได้แก่ ทีมจากโรงเรียนบางประม้าสูงสุมานพดุงวิทย์นอกจากรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศและรางวัลพิเศษต่างๆแล้ว ทีมที่ผ่านการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย จะได้เข้าร่วมการแข่งขัน ABU Robot Contest Thailand 2013 เพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขัน ABU Robocon 2014 ที่เมืองปูเนประเทศอินเดียต่อไปด้วย